สวัสดีครับวันนี้อยู่แอป Royal Casino นะครับอ่ะวันนี้ก็จะมาปั่นสล็อตกันนะครับอ่ะในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรูปอ่าเขาเรียกว่าอะไรรูปเปาบุญจิ้นหรือเปล่า รูปตัวนี้ครับ อ่าในส่วนของใครที่ยังไม่มีโค้ดก็ฝากไว้ด้วยครับก็เข้ามาในส่วนของกิจกรรมนะครับคลิกเข้ามาปุ๊บนี่มันก็จะมีระบบโปรโมชั่นนะครับมันก็จะมีสีขาวให้กรอกนะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ PMC หนึ่งสองห้าสี่แปดเจ็ดแปดนะครับ อ่ะในส่วนของ อ่าในชิปฟรีนะครับมันมีให้หมุนนะแต่ว่าช่วงนี้หมุน สามหมื่น ชิปผมว่าไม่คุ้มนะ ผมได้ หนึ่ง อาร์ กับ สอง อาร์ สามวันติดนะครับ ผม วี หก ตอนนี้หมุนได้วันละสองครั้งนะครับคือไม่คุ้มเลยอะ อ่ะโอเคทีนี้มาเล่นกันดีกว่านะครับ อ่ะก็จะมาลองใช้เทคนิคดูนะว่ามันจะได้ไหมครับ อ่ามันก็ไม่ใช่ว่าเชิงเทคนิคอะไรหรอกมันมันเหมือนหมุนทีละสิบครั้งไปเรื่อยนะครับ อ่าเริ่มจาก bet ต่ำสุดไปหาสูงสุดนะ อ่ะอันนี้ผมผมเริ่มจากห้าร้อยนะครับทีละ สิบ spin นะอ่ะหมุนไป แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยนะครับจนถึง ห้าหมื่น นะครับ ว่าจะได้ไหมตอนนี้เรามี ห้าแสน ชิปนะ อ่ะหมุนไป สามรอบผ่านไป ไม่มาเลย โอเค อือฮึ อ่ะเหมือนว่าจะมาก็ไม่ได้อะไรนะครับ เก้ารอบผ่านไป อ่ะโอเค อ่ะสิบรอบนะครับไม่ได้อะไรทีนี้เราก็เพิ่มเบ็ดไปที่ หนึ่งพัน นะครับ สิบรอบเหมือนเดิม มันจะมาให้ไหม อ่าทุนมาที่ห้า ห้าแสนชิปนะครับ โอ้โหไม่แตกอะไรเลยนะ ก็ไม่ได้นะครับ หนึ่งพัน ไหลไปฮะไหลไปเรื่อย มันจะ work ไหมครับวิธีนี้ลองดูนะ โอ้โห ว้าวไปนะครับ โอ้โหก็ไม่มานะ ฮึบฮึบอ่า ยี่สิบรอบผ่านไปครับอ่ะ สามพัน ทีนี้ อ่ะสิบรอบเหมือนเดิมนะครับ อ่ะรอบแรกอ่ะได้ตัว เค ไปไม่คุ้มทุนเลย ฮึบ อื้อหือ ใครเคยได้เมเจอร์แปดตัวบ้างอ่ะผมไม่เคยได้นะตั้งแต่เล่นมา อ่ะ โอ้โห ว้าวไปมา ก็ไม่มานะไม่ได้ free spin สักทีนะฮะ ก็ไม่ได้นะ เฮ้ย มันจะ work ไหมเนี่ย <laughs> อ่ารอบที่สิบผ่านไปนะครับ อ่ะ ทีนี้ bet ละห้าพันนะ ผมว่าชิปผมหมดก่อนแน่นอนละ อ่ะ ตัวกบก็ไม่ได้อีก ปึ๊บ อ่ะ วาวไปนะครับ อ่ะ ได้สองพันนะ คือขาดทุนไปห้าหมื่นชิปแล้วนะครับเนี่ย ปึ๊บ อ่ะ ไม่มา ปึ๊บ อือหือ ไม่มาอีก อ่ะ ก็ยังไม่มานะ อ่ะ รอบสุดท้าย โอ้โห วืดไป อ่ะ เบ็ดละหมื่นครับทีนี้ อ่ะ สิบรอบ อือหือ โห มา เฮ้ย ช่องกลางมันไม่มาอ่ะ โห มาช่องกลางแต่ช่องแรกไม่มา นี่มาละ เฮ้ย มันต้องมา มันต้องมาดิ โอ้โห อ่ะ หายไปแสนชิปแล้วครับ ปึ๊บ มา ปึ๊บ โอเค มาละ ขอให้เข้า free spin พอฮะ ถ้าเข้า free spin นี่สวยเลยนะ ขอสักสิบห้ารอบอะ โอ้โห เอาคูณ เอาคูณก็ได้มา คูณยี่สิบห้า อย่าคูณสาม โอ้โห คูณสามนะครับ อ่ะ ได้เท่าไหร่ คูณสาม สาม สามหมื่นหกมั้ง อ่ะ สามหมื่นหกนะครับ เรียบร้อย ปึ๊บ มา โอ้โห มารอบเดียวนะ ถ้าเข้าฟรีเกมนี่จะสนุกมากเลย อือหือ อ่ะ หมดไปนะครับ เอา เฮ้ย อ๋อ มัน มันได้แค่หมื่นหนึ่งอ่ะ อ่ะ ชิปไม่พอนะครับ อ่ะ ขอยี่สิบรอบสุดท้ายแล้วกันนะ เอาสัก เออ ห้าสิบรอบเลยดีกว่านะ ว่ามันจะได้ไหม คือตอนนี้มัน มัน มันเบ็ดสูงสุดแล้วอ่ะ อ่ะ ห้าสิบรอบ คือได้ไม่ได้ผมก็จะเลิกนะ ห้าสิบรอบเนี่ย ผมลืมดู ผมนึกว่ามันเบ็ดสูงสุด ห้าหมื่นนะ มันต้องมีหนึ่งล้านชิปนะครับ อ่ะ ดู ดูท่าแล้วน่าจะหมดตัวนะ อึ๊บ โอ้โห มา มา อึ๊บ โอเค มาสักที ขอฟรีเกมครับ สิบห้า เกมนี่ รู้เรื่องอะ ฟรีเกม สิบห้า เกมมา สิบห้า เกม โอ้โห เหมือน เหมือนสั่งได้อะ มาเหอะ สิบห้า เกมนะครับ มาสวยๆมา โอ้โห รัก อ่ะ อ่ะ โอเค ได้ หกหมื่นสามพัน มาละ เริ่มมา เริ่มมา ปึ๊บ โอ้โห ได้น้อย รอบที่สองเนี่ย ได้เท่าไหร่ อืม ขึ้นน้อยอ่ะ รอบนี้ ปึ๊บ โอเค ลัคกี้ขึ้นมา โอ้โห แต่ว่าได้น้อยเหมือนเดิมนะ ปึ๊บ อือหือ อ่ะ โอเค อย่างน้อยก็ได้ แปดหมื่น อยู่ ปึ๊บ อ่ะ โอเค ได้เหรียญ ปึ๊บ โอเค ขึ้นมา หนึ่งแสนละ ยังไม่ได้ทุนคืนนะครับ โอเค เออ แบบนี้ค่อยสวยหน่อย อ่ะ ตัวกบมา ปึ๊บ อ่ะ แสนสี่ละ ปึ๊บ โอเค ตัว เค แล้วก็ตัวเหรียญนะ ปึ๊บ อ่ะ เฮ้ย เหมือนจะใกล้ได้ทุนแล้วนะ มังกรมา อืม แสนหก ทุนเราห้าแสนนะ ปึ๊บ อ่ะ ใกล้ละ อีกรอบ อีกสองรอบนี้ทุนคืนแน่นอนเนี่ย อ่ะ รู้สึกว่าจะได้ทุนแล้วล่ะ รอบนี้น่าจะได้ทุนละ เรียบร้อยได้ทุนคืนนะครับ ก็ตกไปแสนแปดนะ อ่ะ เหลืออีก สามสิบ กว่าสปิน สี่สิบสาม สปินนะครับ อ่ะ ก็เล่นให้มาครบไป ว่าเราจะขาดทุนหรือได้นะครับ อ่ะ ฟรีเกมมาอีกสักรอบมา ฮึบ โอเค ลุ้นผมลุ้นแค่ฟรีเกมอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ แจ็คพอตเนี่ย มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ คือได้แจ็คพอตคือซวยมาก เออ วายก็ยังโอเคนะ สาม สามเกมอะ วาย มา จัดไปมา ฮึบ โอ้โหออกตัวหลังหมดเลย อ่ะอีกสองเกม อึ๊บ ได้อะไร อ่ะก็ได้สองหมื่นหนึ่งนะ อ่ะรอบสุดท้ายฮึบ อ่าตัว J นะครับอ่ะได้สามหมื่นสี่ไป อ่ะหมุนต่อ ก็ยังอยู่ทุนอยู่นะ อ่ะวืดไป โอ้โห มา ช่องแรกอย่างเยอะ อ่ะวืดไปละ มาดิเอออีกตัวนึง โอ้โหไม่มา อ่ะลุ้นต่อไปครับ อ่ะตัว Q ก็ยังไม่มาเหมือนเดิม อ่ะเริ่มขาดทุนไปแล้วหนึ่งแสนชิป อืม มา อ่ะอีกตัวหนึ่ง ชิปโอ้โห วืดอีกละ อืมไม่มานะครับเหลืออีกยี่สิบรอบนะ มีแววขาดทุนละ อือฮึ โอ้โหไม่มาให้เลย นั่นไง อ่ะ ขาดทุนไปสองแสนกว่าชิปแล้วนะครับ โอ้โหไม่เข้าเลยนะ มาอีกตัวนึง เออตัวสุดท้ายต้องมาแล้ว เออโอเค ลุ้นอยู่สองอย่างครับก็คือคูณแล้วก็ฟรีเกมนะ ถ้าคูณสิบนี่ก็จะโอเคอยู่ อ่ะ วายอีกแล้ว ได้ วายกับแจ็คพอตนี้ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ครับ อ่ะได้มาหมื่นสองแล้ว อ่ะลุ้น โอ้โหเฮ้ยมาอย่างสวยอะ มังกรดิโอ้โหมังกรไม่มา อืม อ่ะ ห้าหมื่น เหลืออีกรอบหนึ่ง ยึบ โห เจ็ดหมื่นแปด อ่ะ เหลือสิบสองสปินนะครับ ตอนนี้ก็ยังขาดทุนอยู่นะ อ่ะ สิบรอบสุดท้ายแล้ว อืม สรุปเทคนิคนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ทีแรกเขาเล่น เห็นเขาเล่นทีละสิบ สิบสปินนะครับ ที่มาลองเล่นกัน เห็นเขาคนอื่นเขาบวกนะ แต่ว่าผมไม่บวกนะครับ ขาดทุนไปสองแสนชิปละ สงสัยต้องไปยิงปลาเหมือนเดิมครับเนี่ย อ่ะ ขาดทุนไป อีกสองรอบ อือหือ หมดละ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ขาดดุลไปนะครับ หางบมา ห้าแสนชิปนะครับ ก็เหลือ สองแสนห้าหมื่น ชิปนะ โดยประมาณ ก็ขาดทุนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ โอเค แล้วแต่ใครจะเล่นอะไรครับ อ่ะ ผมเข้ามาผิดอ่านแล้วเนี่ย อ่า เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่า ผมลืมดูว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่นะ อ่ะ เดี๋ยวก็ใกล้ วี เจ็ด แล้ว ผมก็ไปเล่นเกมตีหนูแล้วก็ยิงปลาต่อแล้วกันนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็มาลองเพียงแค่นี้ครับ เล่นสล็อต อ่า มันใช้ไม่ได้ผลนะครับวิธีนี้ อ่า เล่นไปทีละสิบครั้ง สิบครั้งนี้ก็ไม่ได้นะครับ ดูละ อ่า วิธีนี้ใช้ไม่ได้ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ